สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาทำตะกร้อด้วยสาย PE ใช้งานเองครับผม ใช้ได้ทนครับ ก็มีลูกหมุนครับประมาณเบอร์ 5ครับผม ก็มีใช้ตัวเบ็ด ผมใช้ตัวเบ็ดประมาณเบอร์ 5ครับ เบอร์ 5 จินุ ก็แล้วแต่หน้างานครับผม แล้วแต่ท่านไหนสนใจจะใช้แบบไหน ใส่ PE ก็ประมาณ 30 ปอนด์ครับ ถัก 8 ลูกปัดครับ 2 ลูก เอาไว้กันกระแทก ก็เริ่มกันเลยครับผม ตัดสาย PE มาประมาณ 40 30-40 เซนได้ครับ พับครึ่ง ก็มัดเข้าเลยครับผม ค่อยๆทำไปครับผม ใจเย็นๆ นั่งทำเล่นไปครับ ก็มัดไปเลยครับผม ตามถนัดของพี่ๆเพื่อนๆเลยครับ ส่วนมากผมจะทำใช้เองครับ ตะกร้อพัง ตะกร้อเหลือ เก็บมานั่งแกะมาทำใหม่ ใช้งานได้อีกยาวครับผม มัดเสร็จเราก็จะสอดลูกปัดไปทางสาย PE เส้นยาวครับ วันว่างๆครับผม นั่งทำเล่นไปที่ห้อง สอดลูกปัดเข้าไป ก็ตามด้วยสปริงตะกร้อครับผม จัดระเบียบให้ดีๆหน่อย มี2สายครับเผื่อไว้ เผื่อบางท่านชอบเบ็ด3ตัวครับ ข้างบน2ตัว ข้างล่างตัวหนึ่งก็เหลือไว้ แต่ผมจะเอาแค่2ตัวครับ บนล่าง ค่อยๆแย่ไปครับ ตรงนี้เราก็จะทำเป็นปมนะครับ ใส่ลูกปัดเข้าไปก่อน จะได้ระดับ แล้วทำเป็นปมไว้ มัดเป็นปมเลยครับแล้วก็ค่อยๆเลื่อนลง ขึ้นอยู่ที่สายครับสาย PE ผมมัน จำไม่ได้แล้วมันกี่ปอนด์ กี่มิล ก็ค่อยๆเลื่อนลงไปครับผมแล้วแต่ ผมก็จะมัดอยู่ประมาณ7ครั้งครับ 5 ถึง 6 7 ครั้ง มัดต่อๆกันไปเรื่อยๆครับผม มัดแล้วก็เลื่อนลงมัดแล้วก็เลื่อนลงครับ ทำไปเรื่อยๆครับ มัดแล้วก็เลื่อนลงดันลงให้มันไปติดกันเลยครับ มันก็ยากหน่อยครับสำหรับมือใหม่ ก็ค่อยๆทำไปครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ทำไปอีกครับอีกครั้งหนึ่งครับ ยังไม่พอใจครับจัดไปอีก โอเคครับผมก็จะมาจัดแต่งแล้วก็ ดันสปริงเข้าไปสักหน่อยครับดันสปริงเข้าไปแล้วก็ ตอนนี้เราจะรวบเอาปมที่เรามัดต่อๆกันมาเป็นปมเดียวครับ ใจร้อนไม่ได้นะครับผม นี่ครับเราก็จะม้วนในที่เราทำเป็นปมมัด เป็นม้วนเดียวครับผม มันจะได้ไม่เข้าในรูของ ลูกปัดครับ โอเคครับผม จัดแต่งจัดทรงครับ มัดปมอีกรอบนึงครับผมเลื่อนลงไปให้สุดครับ ดันเข้าไปให้สุดครับเพื่อเพิ่มความแน่นเข้าไปอีกครับ สำหรับมือใหม่ครับผม คนที่ยังทำไม่เป็นยังไม่ค่อยรู้เทคนิคก็เอาไป พัฒนาใช้เอาครับผม อันนี้มาแล้วเราก็จะ มัดอีกปมหนึ่งเอาไว้ประมาณนี้ครับผมเราก็จะ ตัดตรงนี้ออกครับ เพื่อจะให้เป็นสายเดียว ส่วนใครจะเอาเป็น2สายก็ตัดข้างล่างครับผมตัดตรงกลางครับจะได้เป็น2เส้นครับ แต่ผมเอาเส้นเดียวครับ จุดทั้งหน่อยครับก็แล้วแต่ครับบางท่านก็ไม่จุดครับ ก็ปล่อยไป ส่วน ด้านบนก็จะมัดอีกปมหนึ่งครับผมมัดไว้ปมหนึ่ง ผมเอาสายเดียวครับข้างบนบางท่านก็แล้วแต่ครับผมบางท่านก็เอา2สายเป็น3เป็นเบ็ด3ตัวแต่สำหรับผมเอาตัวเดียวครับ ก็จัดแต่ง ดูความเรียบร้อยครับแล้วก็มัดอีกปมหนึ่ง เพราะว่าถ้ามัดไปแล้วมันแก้ไม่ได้ครับผม เลื่อนลงไปนิดนึงครับให้เหลือประมาณเซนหนึ่ง ครับผมเรียบร้อยครับก็เลือกดูว่าจะเอาสายไหนเส้นไหนครับ ตัดออกสายหนึ่ง เรียบร้อยครับ จุดไฟลนสักนิดหนึ่งครับให้มันเป็นปมเป็นก้อนครับ โอเคกันด้วนกันไหล นี่ก็ ไล่ดูระดับครับผมเอาจะเอายาวประมาณไหนครับ แต่สำหรับผมไม่เอา ยาวมากนะครับผมเอาพอดีพอดีครับ ชิ้นล่างก็ประมาณ7เซนครับผมชิ้นบนของผมก็ ประมาณ5เซนครับประมาณนี้ครับ หลักสูตรไม่ตายตัวครับผมแล้วแต่ คนไหนชอบแบบไหนครับ มัดเบ็ดก็มัดง่ายๆครับผม ได้ระดับแล้วก็มัดเลยครับ ทำเองใช้ดีครับผม ไม่มีขาดครับมีแต่ไปทั้งชุด ถ้าขาดนั้นโคตรเสียดายเลยครับผมทำกว่าจะได้แต่ละลูก ปลากินก็ภูมิใจครับ ทำด้วยฝีมือตัวเอง เรียบร้อยก็ตัดครับผม เทคนิคสำหรับมือใหม่ครับ นาๆท่านไหนที่ แก่วิชาอาวุโสแล้วก็ ดูๆไปนะครับผม เผื่อได้แลกเปลี่ยนความรู้กันครับ บนก็จะเอาประมาณ5เซนครับ ให้สั้นกว่าชิ้นล่างประมาณนิดนึงครับผม ก็แล้วแต่ชอบครับผมแล้วแต่คนชอบ ค่อยมัดไปครับ การตกปลาก็เป็นสูตรใครสูตรมันครับผม อยู่ที่เราถนัด ไม่เน้นสูตร ไม่เน้นหลักสูตร ไม่มีตายตัวครับ อยู่ที่ความชอบ อยู่ที่ความพึงพอใจครับ พอใจใครพอใจแบบไหนก็ทำแบบนั้นครับ ตัดออกเหมือนเดิมครับผม จุดสักหน่อยครับ จุดเป็นปมกันเลื่อนครับผม ไม่มีหลุดนะครับ ผมลองคีมดึงจน ดึงตัวเบ็ดกับสายพีอีดูแล้วครับ ไม่มีหลุดครับ มีแต่ขาด ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ก็ชิงล่างก็จะยาวนิดนึงครับผม ตัวบนก็ประมาณนี่ครับ 5 เซนกว่า ไม่สั้นมากไม่ยาวมากครับ พอดี รุ่นนี้ตะกร้อไม่มีแตกครับผม ถ้าลูกหมุนไม่แตกก่อน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม